ที่หลังบ้านเราเนี่ย เอลลี่ค้นพบป้ายปักดินน่ารักน่ารักในป่าวันนี้
พวกมันตายแล้วไปอยู่สุสานสัตว์เลี้ยงเหรอคะ
ที่ฝังสัตว์เลี้ยงก็เพื่อให้เราจดจำมัน มันดูน่ากลัวแต่ไม่หรอก มันเป็นธรรมชาติที่สุด การตายก็เป็นธรรมชาติ
คนทั้งเมืองใช้สุสานนี้มาหลายชั่วอายุคน คนมากมายที่ทำพิธีเกี่ยวกับที่นี่ สำหรับพวกเขามันไม่ได้เป็นแค่นิทานข้างกองไฟ
เห็นมีต้นไม้ที่นั่น
มันเป็นคำเตือน พวกชนเผ่าสลักไว้ก่อนจะหนีไป เขารู้พลังของสถานที่ ป่านั้นเป็นของอะไรบางอย่าง บางอย่างที่พาชีวิตกลับมา ป่านี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยที่จะเข้ามาเดินเรื่อยเปื่อย มีอะไรบางอย่าง
แมวตัวนั้นตายแล้วจัด
ผมไม่ได้เถียง ไม่มีใครอธิบายได้
จัช
ผมรู้คุณคิดจะทำอะไร เธอจะกลับมาไม่เหมือนเดิม
พ่อคะ
คริส เกิดอะไรขึ้น
ก่อนลูกสาวคุณ
ไม่น่าพาคุณไปที่นั่นเลย คุณจะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเพื่อกลับไป
ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลาย
เรามีโอกาสที่สอง
บางครั้งตายซะยังดี